สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมมา รีวิวรถนะครับ เป็นรถข้างหลังนี้นะครับ แต่ก็ที่จริงไม่ใช่นะครับ มัน <laughs> เป็นรถอยู่ในวอลสต็อกนะครับ ราคา สองล้านนั่นเองนะครับ ซื้อไว้ปั่นคนเล่นนะครับ เป็นรถบังคับนะ ผมว่าถ้าพูดว่ารถบังคับเนี่ยผมว่าหลายๆคนเขาน่าจะรู้กันไปแล้วนะครับ ซึ่งก็คือรถ เอ้า ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับ คือรถคันไหนนะครับ โอเค เข้าไปใน Travel and Transport นะครับ หลังจากนั้นไปที่ Wall Stock นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะท่านผู้ชม นี่ครับ คันนี้เลยนะ ผมซื้อมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ เปลืองตังค์ชิบหายนะ <laughs> ราคาอย่างแพงดูดิครับ สองล้านสองอะ แล้วผมซื้อทีแล้วเหลือเหลือจูดเลยแบบไม่เหลือเงินเลยอะนะท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งไม่รู้ว่าเรียกได้หรือยังนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเลื่อนดูก่อนนะครับ เอ่ออีกสิบเอ็ดวินะท่านผู้ชม รอรอสักครู่หนึ่งนะ แปดวินะครับ เออผมมารีวิวคันนี้แหละนะ ผมว่า ตัดสินใจให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าท่านผู้ชมไม่รวยเนี่ย ท่านผู้ชมอย่าซื้อมาใช้ดีกว่านะ <laughs> ผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ นี่ อาร์ ซี Tank นะครับ เนี่ยโคตรเท่ท่านผู้ชม <laughs> แล้วยิงได้ด้วยนะท่านผู้ชม เอ่อเนี่ยหมุนเมาส์เนี่ย rotate นะเราก็ยิง ตัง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  โคตรแรงนะท่านผู้ชม
โทรหาหน่อย
เนี่ยโคตรแรงเนี่ยปืนเนี่ยปืนไม่ได้แรงนะท่านผู้ชมดูดิ ดูดิ
ด้วยรถเนี่ย
แต่รถคือรถมันมันปั่นนะครับ เอาไว้ขับในเขาเรียกอะไรนะ ในอ่า public ได้เลยนะครับ เนี่ยคันเนี้ย ดูดิ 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 นั่นนั่นน่ะ โดดได้ด้วยนะท่านผู้ชม โดดได้ด้วยนะ เนี่ย โดดได้ด้วย ธรรมดาที่ไหนอ่ะท่านผู้ชม คันเนี้ย ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวโดด เดี๋ยวโดด เดี๋ยวโดดข้ามหัวรถตำรวจนะ ไม่สะทกสะท้านนับสี่ดาวแล้วดูดิโคตรไว ปั๊บ ตำรวจงง เฮ้ยทำได้ไง ดูดิ เฮีย จิ๋วแต่แจ๋วกันเนี่ย ผมว่า ก็ไม่มีประโยชน์อะไรไว้ นอกจากกวนตีนคนอื่นเล่นแค่นั้นแหละท่านผู้ชม <laughs> ไม่รวยจริงอย่าซื้อนะคันนี้ผมบอกเลยแล้วผมซื้อมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ได้เก็บเงินเอาไว้ซื้อรถสปอร์ตมารีวิวดีกว่านะ โอเคผมว่าโดยรวมนี่ถือว่าเท่นะคันนี้ เอ๊ะ น่าจะแต่งไม่ได้ด้วยนะท่านผู้ชม โอ้ยสี่ดาวแล้วอะสวัสดมาเต็มเลยอะ ดึงอะดึง <laughs> เอาไว้โอ้ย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 
โทรหาหน่อย
โอเคท่านผู้ชม ผมว่าคลิปนี้ก็เราจะได้เห็นประมาณนี้แหละนะ มันปั่นดีนะ ผมก็เลยลองเอามาอัดคลิปเล่นนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อ่า ผมขออนุญาตเก็บเงินไว้ก่อน ตอนนี้เหลือเงินอยู่สามแสนนะ จากสองล้านกว่า ผมทำอะไรลงไปก็ไม่รู้นะคันนี้ คือที่ผมซื้อเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นรถถังเว้ย ที่แบบยิงเป็นปืนระเบิดอะไรเงี้ย แต่อ้าวที่แท้ไม่ใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ